เธอฆ่าคนมากกว่า หกร้อย ศพ เหยื่อทั้งหมดคือสาวพรหมจารี เพื่ออะไรรู้ไหม ยินดีต้อนรับสู่เอกพาหลอน ผู้หญิงคนนี้ถูกจารึกว่าเป็นฆาตกรหญิงที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เธอฆ่าคนมากกว่า หกร้อย ศพ เหยื่อทั้งหมดคือสาวพรหมจารี เพื่ออะไรรู้ไหม ก็เพื่อเอาเลือดพวกเธอมาอาบแทนน้ำ เพราะเธอเชื่อว่าเลือดสาวจะทำให้เธอสวยไม่แก่ตลอดชีวิต บางศพถูกฉีกครึ่ง บางคนโดนแทงกลางอก บางคนโดนเผาทั้งเป็น แล้วสุดท้าย เธอหายตัวไปจากคุก หรือเธอยังไม่ตาย อลิซาเบธ บาโธรี่ เรื่องจริงโคตรหลอนที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยิน กดดูคลิปเต็ม แล้วคุณจะรู้ว่าความสวยอมตะมันแลกมาด้วยอะไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ราตรีสวัสดิ์